Lunar New Year War Robots 24 2017 #WarRobots Lunar New Year event is coming. Duration, January 27, 9 a.m. UTC, February 12, 9 a.m. UTC. Attention! Event becomes available at account level 5. From January 27th you'll start getting special coins, event currency that you can exchange for chests, heavy check mark. How to get coins. When the event starts you'll receive 100 coins. Coins are distributed among all players after each battle. Depending on your position you will get a certain amount of coins. And once again there's no penalty for losing, everyone will get some. First place, 5 coins, second place, 4 coins, third place, 3 coins, 4, 5, sixth place, 2 coins. Heavy check mark. What to do with coins. You can exchange coins for chests with prizes. You can open any of the 3 chest types. Each type has a different set of possible items. Having many coins collected, just tap Open and Chests to open up to 50 chests at once. Bronze chest, silver, 5,000, 500000, ag gold, 1 1,000 all weapons, all robots, all including the Wild Bunch silver chest, silver, 75000, 3000000, ag gold, 1 1,000 all weapons, A and WP robots, A and WP. Also the Wild Bunch golden chest, gold, 500, 5,000 all weapons, all robots, A and the Wild Bunch. The super chest progress bar fills gradually with every chest opened. Super spin becomes available as soon as it is filled up completely. Open a super chest to get a guaranteed special prize. You can see the last 50 items received in Prize Log tab. Heavy check mark. As a clan player you have an opportunity to increase your clan power by donating earned coins to your clan. In the clan menu you can see how many more donations are needed to open an additional member slot. During the event you can add up to 12 slots to your clan, expanding it from 36 to 48 pilots. Send a present to a clan member and receive a bonus. Heavy check mark. Also during the event you have an opportunity to buy the Wild Bunch robots for coins.
โอเคครับสำหรับ นะครับอีเวนต์นะครับตรุษจีนวันที่ 27 มกราคมจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับก็ เหมือนเดิมครับเหมือนกับอีเวนต์ที่ผ่านๆมาครับในการ นะครับในการอัปเดตในครั้งนี้ครับเป็นการอัปเดตตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมครับในเวอร์ชัน 2.5.0 ครับในระบบ Android นะครับ ซึ่งมีการ อัปเดตนะครับ รายละเอียดของหุ่นใหม่แล้วก็ หุ่น นะครับที่มีอยู่เดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจสซี่ด็อกบูชนะครับก็ สมดุลกันไปครับแล้วก็มีล็อกกันกานาตาชานะครับแกเรตนะครับ ลีโอ BTS ฟูจินครับแล้วก็ส่วนอาวุธก็มีเกโก้ครับเลเซอร์ครับเพิ่มความ เสียหายเพิ่มขึ้นครับ ในการยิงนะครับ 15% ครับแล้วก็ความเร็วในการฟื้นฟูของแอนไซครับ นะครับโล่พลังงานใน ช่องอาวุธหนักครับแล้วก็เซนิตครับ นะครับ reload นะครับลดลงครับจาก 30 วิเป็น 22 วิแล้วก็ skin ใหม่ครับลวดลายให้กับหุ่นนะครับฟิลลี่คาเนตฟูจินและโกเลมครับ สำหรับอีเวนต์ผมจะอธิบายเพิ่มเติมครับ นะครับอีเวนต์ Lunar New Year ครับหรือว่า อีเวนต์ตรุษจีนนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 27 นะครับ เวลา 9 นาฬิกาครับ UTC ครับ เป็นเวลากลางนะครับตั้งแต่ น่าจะนะครับบ้านเราครับบ้านเราก็น่าจะประมาณสักบ่าย 4 หรือว่าบ่าย 5 นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวทางเกมเขาก็จะทำการนับถอยหลังให้เรานะครับว่า เหลืออีกเวลาเท่าไหร่เราก็จะได้เริ่มอีเวนต์กันนะครับ สำหรับผู้เล่นครับที่จะได้ เล่นนะครับแล้วก็ได้รับ อีเวนต์ได้รับเหรียญนะครับก็มีผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นใหม่ก็ต้องเล่นให้ถึงเลเวล5ก่อนนะครับถึงจะได้ อยู่ในอีเวนต์นี้นะครับก็จะได้ขึ้นนะครับเนี่ยครับขึ้นเมนูแบบนี้ครับโลโก้ที่เป็น เหมือนมังกรครับแล้วก็ Lunar New Year ครับแล้วก็ เนี่ยครับเขาบอกว่า เมื่อเริ่มอีเวนต์ครับได้รับ100เหรียญทันทีครับ100 coin นะครับ ก็ต้องรอลุ้นว่าจะได้รับเลยไหมนะครับมีสิทธิ์ ได้รับแล้วก็เปิดได้เลยนะครับ การได้รับเหรียญครับก็เหมือน ทั่วๆไปครับเหมือนเดิมทั่วไปครับก็ อันดับ1ครับก็ได้5เหรียญนะครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะนะครับถ้าได้อันดับ1ครับก็จะได้5เหรียญอันดับ2 4เหรียญ อันดับ3 3เหรียญครับและอันดับ4 5 6ได้2เหรียญครับ การเปิดหีบนะครับ นี่ครับ มาใหม่ครับ เพิ่มหีบขึ้นมาครับ จากเดิมมีหีบเดียวครับ คราวนี้มี 3 หีบครับ โดย แยกหีบเป็น bronze silver แล้วก็ gold ครับ แล้วก็ยังมีซูเปอร์นะครับ super chest super หีบอยู่นะครับ หีบพิเศษนะครับ ถ้า เรา เปิดนะครับ เปิดหีบไปเรื่อยๆ แล้วก็มีแถบความก้าวหน้าครับนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ เพิ่มขึ้นไปเต็ม จนได้เปิดหีบทองหีบพิเศษตัวนี้นะครับ เป็นซูเปอร์หีบครับ ก็จะสามารถเปิดได้เหมือนเดิมครับ ส่วนหีบทั้ง 3 นั้นก็จะมีความแตกต่างในรางวัลที่ได้นะครับ เนี่ยนะครับ รางวัลก็ หีบบรอนซ์ครับ ก็จะได้เงินตั้งแต่ 5,000 จนถึง 500,000 ครับ ทองก็ 1 จนถึง 1,000 แล้วก็อาวุธทั้งหมดรวมถึง หุ่นยนต์ใหม่ด้วยครับ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันครับ silver ครับ silver ก็หีบเงินครับ หีบเงินนั้นก็เงินก็ขั้นต่ำครับ ตั้งแต่ 75,000 จนถึง 3 ล้านนะครับ ก็ทองก็ 1 ถึง 1,000 อาวุธก็จะเป็นพวก จำพวกอาวุธที่ซื้อด้วยทองแล้วก็ Workshop Point ครับ หุ่นยนต์ก็เหมือนกันครับ หุ่นยนต์ก็ ลุ้นเป็นหุ่นยนต์ที่ซื้อด้วยทองกับ Workshop Point แล้วก็ หุ่นยนต์ใหม่ 3 ตัวครับ นะครับ Wild Bunch นะครับ แก๊งมือปืนนะครับ Golden นะครับ หีบทองครับ ก็ขั้นต่ำเลยครับ เปิดมาปุ๊บได้ทองแน่นอนครับ 500 จนถึง 5,000 นะครับ แล้วก็อาวุธที่ซื้อด้วยจำพวกทอง นะครับ หุ่นก็หุ่นที่ซื้อด้วยจำพวกทองและ นะครับ และ หุ่นใหม่ครับ นะครับ แก๊งมือปืนเหมือนเดิมครับ Wild Bunch นะครับ เนี่ยนะครับ ตามภาพนะครับที่เขาทำให้ดูครับว่า ลุ้นเปิด นะครับได้ นะครับนะครับได้คาราฮัตครับอันนี้ครับ ส่วนหีบที่เป็น นะครับนี่ครับหีบซูเปอร์นะครับ ซูเปอร์หีบครับ ซูเปอร์หีบก็จะเป็นพวก นะครับทั้งหมดเลยครับ เปิดก็จะลุ้นได้อะไรบ้างครับ แล้วก็ Price Lock ครับ 50 นะครับ 50 ไอเทมที่เราได้รับจากทางการ ลุ้นรางวัลนะครับ ก็มีให้ดูเหมือนเดิมครับ เป็นประวัติของเราครับที่เรา เปิดในส่วนไหนบ้างนะครับ เปิดได้รับรางวัลในส่วนไหนบ้างนะครับ ส่วนการบริจาคครับ บริจาคให้กับ clan ครับ เพื่อเพิ่มจำนวนผู้เล่นนะครับ ให้กับ clan ครับ เพิ่มสมาชิกของเรานั่นเองครับ จาก 36 นะครับ สูงสุดถึง 48 สมาชิกเลยครับ เพิ่มขึ้นมาให้ถึง 12 สล็อตนะครับ ในการ บริจาคนะครับสำหรับใครที่ เป็นสมาชิก clan นะครับ แล้วก็โบนัสพิเศษครับสำหรับการ ส่งนะครับส่งเหรียญนะครับให้กับสมาชิก clan ครับก็ จะเพิ่มขึ้นครับก็คือถ้าเราซื้อธรรมดาครับจะได้100เหรียญทองใช่ไหมครับในส่วนนี้ก็จะเพิ่มให้มาอีก20นะครับเพิ่มมาให้ประมาณสัก 20% ครับ นะครับก็ซื้อปกตินะครับก็จะได้100เหรียญแต่ว่าถ้าเรา ซื้อแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับก็จะได้ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับก็ เป็นการ โบนัสเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็ในส่วน หุ่นใหม่นะครับหุ่นใหม่ก็ยังเป็นการแลกด้วยเหรียญนะครับครั้งที่แล้วแลกด้วยเกล็ดหิมะครั้งนี้แลกด้วยเหรียญทองครับ เจสซี่ครับราคา 3,250 ครับด็อกครับ 6,500 ครับและบุชครับ 13,000 ครับครับยังเป็นหุ่นยนต์ที่ยังไม่ สามารถซื้อได้ด้วยเงินทองนะครับหรือว่า Workshop Point นะครับต้องใช้เหรียญอีเวนต์เท่านั้นนะครับแล้วก็เหรียญอีเวนต์นั้นก็ แต่ละอีเวนต์ก็ให้ใช้จนหมดนะครับ มีเท่าไหร่ก็หมดอีเวนต์ปุ๊บมันก็จะให้เราลุ้นจนหมดนะครับ เพราะว่าใครต้องการอยากได้หุ่น3ตัวก็ต้อง นะครับ เติมเหรียญนะครับเติมเหรียญเข้าไปเพื่อซื้อหรือว่าจะเก็บสะสมก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนครับนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันครับ Lunar New Year ครับอีเวนต์ตรุษจีนครับ ก็ ครบถ้วนครับ นะครับสำหรับการ อธิบายนะครับไกด์ครับเป็นเพจนะครับเป็นเพจของ ทางเกม Roblox เองนะครับ ส่วนใครต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับเดี๋ยวผมมีลิงก์ให้ด้านล่างครับ ก็ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ สำหรับ นะครับคลิปนี้ครับ episode นี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ นะครับมีข้อสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างครับ เอาไว้พบกันใหม่ครับในครั้งต่อไปครับ ขอให้ทุกคนนะครับ รวบรวม เหรียญนะครับเพื่อลุ้นรางวัลแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับรายรับรางวัล ที่ทุกคนต้องการนะครับหวัง นะครับอยากได้อะไรครับอยากได้อาวุธ ทองอยากได้อาวุธดีๆหรือว่าอยากได้หุ่นใหม่ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ในอีเวนต์ Lunar New Year ครับแล้วไว้พบกันใหม่ครับ ใน ครั้งต่อไป